จังหวัดชลบุรีเปิดสวนนงนุชต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนและชาติอื่น หลังการระบาดโควิดลดน้อยลง พร้อมให้ความเชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัย ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด นายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีพร้อมผู้บริหาร และนายทรงศักดิ์วิโรจน์ถาวรกิจ ผู้จัดการบริษัทไทยนิวส์เจเนเรชั่นกรุ๊ปกล่าวต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาศึกษาดูงาน และท่องเที่ยวในประเทศไทย หลังการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ลดน้อยลง จนประกาศให้เป็นโรคประจำถิ่น โดยเฉพาะที่จังหวัดชลบุรี ที่มีนักท่องเที่ยวจากหลายประเทศมาท่องเที่ยวจำนวนมาก ซึ่งช่วงนี้เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เข้ามาท่องเที่ยว ทางจังหวัดจึงเปิดสวนนงนุชที่มีความสวยงามอลังการให้การต้อนรับ ท่ามกลางการดูแลความปลอดภัยและความสะดวกสบายจากเจ้าหน้าที่ตำรวจ อย่างไรก็ตามขอให้นักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างถูกต้อง และขอให้เชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัยของชีวิตและทรัพย์สิน ประเทศไทยมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม อาหารอร่อยมากมายหลายที่ จึงขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวจากทุกประเทศให้เข้ามาท่องเที่ยวประเทศไทย โดยเฉพาะที่จังหวัดชลบุรี เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศและชุมชนในจังหวัดชลบุรี
วิโรจน์ ถาวรกิจผู้จัดการบริษัทไทยนิวเจนวันนี้เราได้มาที่สวนนงนุชนะฮะมาที่ประเทศไทยประชุมกันประมาณ ห้าพัน กว่าคน
คือคือให้ให้ให้รับรู้ว่าการมาเที่ยวเมืองไทยเนี่ยนะโดยเฉพาะมาเที่ยวพัทยาซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับโลกของเราเนี่ยชลบุรีของเราเนี่ยเรามีความปลอดภัยมีความพร้อมแล้วก็ขอให้มาตามระบบมาถูกต้องตามมาจากมาบริษัททัวร์แล้วมีผู้นำมาก็ เราพร้อมดูแลนะครับประเภทที่เป็นข่าวเป็นข่าวเรื่องถูกหลอกถูกอะไรก็จะไม่มีนะถ้ามาเป็นระบบมาแล้วก็พวกเราได้ดูแลกันทั่วถึงเนี่ย สถานการณ์ต่างๆก็จะไม่เกิดขึ้นเหมือนที่เราฟังข่าวว่าถูกหลอกบ้างถูกอะไรบ้างนะครับซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ เข้ามาเป็นกลุ่มนักธุรกิจชาวจีนทราบว่าเป็นบริษัทเกี่ยวกับเรื่องความงามเนาะเขาก็พาลูกทีมที่ก็ทำยอด ใต้เข้าเป้ามาเที่ยวประเทศไทยโดยออกค่าเดินทาง ที่พักอาหารอาจจะออกเองบางส่วนซึ่งก็ถือเป็นสิ่งที่ดีที่เรามีนักท่องเที่ยวจากจีนมาเป็นจำนวนมากๆแล้วมาในรูปของการท่องเที่ยวเป็นธุรกิจท่องเที่ยวที่ได้เงินจากท่องเที่ยวล้วนๆเลยอันนี้เป็นสิ่งที่ที่ดีแล้วประกอบกับ สถานที่จัดงานที่สวนนงนุชเราเนี่ยพร้อมนะฮะทั้งเรื่องสถานที่ทั้งเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีให้เขารู้จัก ชาวไทยทั่วโลกนะโดยการท่องเที่ยวที่มาจากประเทศจีนคือตอนนี้ตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่เปิดเปิดเมืองมาเนี่ยตั้งแต่ตุลาหกห้าเป็นต้นมาเนี่ยแรกๆจะเป็นพวกชาวรัสเซียชาวอินเดีย รัสเซียเนี่ยหนีหนาวมาพึ่งร้อนคือบ้านเขาหนาวเนาะเช่าเหมาลำมาแล้วก็พอเราเปิดประเทศเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นณปัจจุบันเนี่ยชาวจีนชาวเกาหลีมากขึ้นมากขึ้นโดยเฉพาะชาวจีนชาวจีนเนี่ยอยากต้องการมาเยอะแต่ทราบว่าเที่ยวบินอาจจะไม่พอก็ทยอยทยอยเข้ามาซึ่งมีการติดต่อเข้ามาเยอะมากในการที่จะมาเป็นกรุ๊ปๆนะครับมีอย่างนี้อีกเป็นเป็นหมื่นๆคนที่จะมาอีกนะครับวันนี้เรากับทางตำรวจซึ่งดูแลเรื่องความปลอดภัยนักท่องเที่ยวนะครับก็ได้มาช่วยบูรณาการกันในการที่จะต้อนรับ ผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยในประเทศไทยผ่านการท่องเที่ยวนะครับอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ที่ดีในเรื่องการท่องเที่ยวของจังหวัดชลบุรีของเราครับ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิต